มีอะไรไม่มีปะ
ไอ้ไอ้ไม่อาบน้ำ
ไอเสือกับไอเมรัชดาเราบอกเฮ้ย
มีมี
เด็กมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
ครับ
บอกพี่มันปล้นบ่อนมาแล้วบอกไม่ใช่หรอก ถ้าพี่มองนะต่อพี่มองว่าเด็กมันยังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองก่อนแต่ถ้ามันยังไม่สลดทำเป็นนั่นนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกน้องยิงให้
ครับ
ลูกน้องยิงให้
พวกนี้ไม่ทันนายแล้วครับไม่รู้หรอก
มันไม่รู้หรอก
พวกนี้พวกนี้มันมันมันแค่เห็นเห็นในเนี้ยเห็นในโซเชียลไม่รู้ตัวจริงนายแล้วครับพวกนี้ไม่รู้หรอก
ครับ
เด็กเนี่ยมันเป็นแมงป่อง
ครับ
มันก็คิดว่ามันมีฤทธิ์ แมงป่องนี่มันคิดว่ามีฤทธิ์นะไปไหนก็ยกหางไอ้พวกนี้แมงป่อง
มันไม่รู้หรอก
ตีนกระทืบตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เข้าใจไหม
<laughs> มันไม่รู้หรอก ครับ
ครับ
มันไม่รู้ไงว่าเรื่องเป็นเรื่องตายอะไรยังไง
สามสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะโอ้นี่เรื่องจริงๆนะนายเนี่ย
ครับ
สะดุ้งหมดแล้วภาคเจ็ดอะ ถ้าถ้าถ้านายจะเอาใครนะ
ครับ
อยู่กันไม่ได้อะในงานมันมันมันเรื่องจริงชั่วโมงนั้นนะ
ไม่ ถ้าผมจะเอา